สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ มาให้ แฟนๆรุ่นเก่าๆได้คิดถึงกันนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยศรีสมบูรณ์ภาพยนตร์ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งภาพประกอบในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทาง ดับเบิลยู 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 พีเพิลซีน ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ ที่รวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไว้เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นภาพเก่าๆเมื่อราวปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งผมก็ได้นำมาจะทำเป็น คลิปนะครับ รวบรวมภาพ ของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ในอดีตนะครับ ที่หลายๆ ท่านนะครับ ในเขตจังหวัดนครสวรรค์และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้คิดถึงความหลังกันหน่อยนะครับสำหรับศรีสมบูรณ์ภาพยนตร์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเดิมทีนั้นก็ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ ไม่แน่ใจว่ายังมีการจัดฉายหรือรับฉายภาพยนตร์อยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่อยู่ในเขตอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถ้าเจอคลิปนี้ก็คอมเมนต์ ใต้คลิปบอกหน่อยนะครับว่าหน่วยศรีสมบูรณ์ภาพยนตร์ แห่งอำเภอตาคลีนครสวรรค์นี้ ปีนี้ยังรับงานอยู่ไหมครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ปัจจุบันนี้ ถ้ายังอยู่ก็คงจะ ฉายด้วยระบบดิจิตอลแล้วนะครับ เท่าที่ หลายๆหน่วยนะครับที่ ฉายฟิล์มมาก่อนเมื่ออยู่ มาในยุคปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นดิจิตอล จนจะหมดแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ก็ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับศรีสมบูรณ์ภาพยนตร์ หน่วยหนังคู่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งทางผมเองก็ไม่มีข้อมูลมากนะครับ ก็ได้หามาหลายที่แล้วนะครับ ก็ ไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับ สำหรับเรื่องราวหนังแปลงในอดีตนะครับศรีสมบูรณ์ภาพยนตร์อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้ก็คงจะมีไม่มากนะครับ เป็นการรวมรูปภาพเก่าๆนะครับ ให้ได้ชมกันเท่านั้นนะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ ทางช่องเราจะจัดทำคลิปต่างๆนะครับ เกี่ยวกับหนังกลางแปลง ไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ ที่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ